สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้ซองนางน้อยชาแนล บรรยากาศโอ้ยหนาวแท้พี่น้องเอ้ยเปลี่ยนแปลงบ่อยมาก
น้อยตัดมานั่ง
<laughs> ยายแล้วว่าผักเนาะโอ้ยภาษาแบบเว้ากันพื้นบ้านเด้อค่ะเด้อมื้อนี้เฮาสิมาแบบมี meeting กัน
นั่งตีเลย
อากาศหนาวๆแบบนี้แหละค่ะพี่น้องจี้ซิจี้เขาจี้นี่เด้นี่มาแล้วยายเพิ่นปั้นเลยค่ะ จี้เขาจี้แล้วก็สิมีแบบ
เฮียซอยเด้อ
เดี๋ยวสิให้เบิ่งเด้อค่ะ เมนูพิเศษของเฮามื้อนี้ สมาชิกยังมาบ่ครบเลย อันนี้ก็คุณติ๋ม <laughs> คุณอ้นคุณติ๋มคุณนุ้ยค่ะ เตรียมแล้วค่ะ เตรียมกันกินกันแล้ว
ก็เรือไว้นั่นแหละ
แอมาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อต้มขาโจค่ะ ใส่หม้อเลยค่ะ เต็มเต็มสดๆเลยค่ะ กินได้มื้อนี้ค่ะ ผักก็มีนะคะ มีแบบแซ่บๆเลย น้ำจิ้มก็เฮ็ดเองแล้ววะนุ้ย
เผแอง
เฮ็ดเอง ต้มขาโจเฮาเดี๋ยวรอสมาชิกมาพร้อมกันก่อนจะมาเบิ่งความดุเดือดเผ็ดมันของเฮามาเด้อค่ะเด้อมากินมาแซ่บนำกันมื้อนี้
ยังบ่ได้ซอยอันนี้
ตอนนี้สมาชิกยังไม่มาครบทีมเฮาก็สิอยู่กันแบบนี้แหละค่ะ เดี๋ยวรอหลานๆมาซะก่อน ต้มขาโจของเฮา
ป้ายายไหม
แซ่บบ่นุ้ย
เอาใหม่นะ
<laughs> ลวกปากเพิ่น <laughs> มากินมาแซ่บด้วยกันค่ะ
ปรุงยังอีกบ่ดำ
อืม
พอดี
เดี๋ยวให้เบิ่งเลยให้เบิ่งเลยค่ะ
ส้มบ่ จี๊ด
จี๊ดเลยค่ะ จี๊ดจี๊ด
อยากได้แดงอีกก็ใส่พริกผงลงไป
แมนข้าวจี่ของเรานะคะ เอากินเมื่อสุแนว <laughs> อันนี้บันไดมหัศจรรย์ <laughs> ไปมานังกันสิได้กิน มักแท้ๆนังกิน ไข่เขาปรุงเรียบร้อย
นั่งนั่งลกงอก
ถ้าไม่อร่อยก็ไม่ว่ากันละค่ะ
นั่งหาเหา
บรรยากาศมันให้มันเข้าเลย
มาเร็ว
มาเด้อลูกๆหลานๆเด้อ กินอยู่ข้างบ้านเลยค่ะ ข้างบ้านของเรา
อะไรนะ ค่ะ
มาเบิ่งไกลๆพี่น้องบัดนี้
ฮะ
เอ้ยความ
ไม่มา
ยังยังไม่รู้ลูกยังไม่รู้
มาค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้
โอเคแค่นี้แหละ บุยบุย
เรามาชมบรรยากาศฤดูหนาว
อุ้ยเก็บขึ้นมาเร็ว
วันละสามฤดู
อีจ้อยสบายดีใจ
หนาวหนาวลมอีกต่างหากค่ะพี่น้องสุขภาพดูแลสุขภาพกันนะคะ วันนี้ วันนี้เฮาสิมาปาร์ตี้ meeting กันเล็กๆน้อยๆนะคะ ปาร์ตี้คุณยายเพิ่นกำลังจี้ข้าวจี่อยู่พี่น้องเอ้ยจี้ข้าวจี่ทาไข่
เขาจี้ใหม่
ข้าวจี่ใหม่ เดี๋ยวเรามาเบิ่งต่อไป มีมีต้มขาโจค่ะพี่น้องเดี๋ยวมาเบิ่งกัน เบิ่งเด้อค่ะเด้ออย่างแซ่บเลย น้องสาวล่านั่งก่อนหมู่ได้เพิ่น
ขึ้นไปเปิดไฟไหม
เปิดแล้ว อุ้ยเอ้ายังเหรอ
ยัง
กินข้างเฮือนค่ะมื้อนี้มันลมหลาย คือบ่ได้กินทางในเฮือน งอยบันได มักแท้ๆได้งอยบันไดเนี่ย
อืมมาอีหลี
ว้าแม่เขาจี้ไหม
แม่ฮะ
อันนี้นั่งจี้เขาจี้มันทาไข่พี่น้อง
เอาฟ้าไปฟิตหน่อยไหม
เดี๋ยว มาเด้อค่ะเด้อ
ออกแม่ปีกลูกนี่
นั่งก่อนหมู่ได้เพิ่นย้านเพิ่นบ่ได้กิน คุณโอนกันนั่งแล้ว
ง่ายเลย
<laughs> กินข้างเฮือนวันนี้
นั่งกินนอนกิน
มันเหล็กไก่
นั่ง
ครับของ
มัน
กินนอน
แท้
ใหญ่โพด
กินของแท้ค่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งกับข้าวที่กินกัน มากินมาแซบน้ำกันมื้อนี้
นี่น้ำจิ้มเขามีเหรอ
เพิ่นว่าต้มเล้งนะคะพี่น้องมื้อนี้ ขาโจ
น้อยออกด้วย
อันนี้เนื้อขาลายด้วยค่ะฮัน เนื้อขาลายแล้วก็ไส้อ่อน
มันเหล็ก
ข้างในเขาบุสุก
แจ่วเพีย
มา
มาได้ค่ะพักก็มีมันนี่ครบทีมเลยค่ะ
มันโบซุกเขาจี้แล้วเห็ดใหญ่โพด
บรรยากาศนะคะ
ข้างหน้ามานี้มี
มีเสียงคุยกันแบบธรรมชาติมากค่ะ
มันมาสั่ง
ปิ้งข้าวจี้ของเรา
เดี๋ยวเดี๋ยว เกียงน้อยไปที่ไหนละคุกน้อย
อืมอีอ้นเด็ดถั่วได้กินเด็ดถั่วนะ
มากินมาแซบด้วยกันด้วยค่ะ
เออเด็ดอยู่
สมาชิกยังมาไม่ครบค่ะ